แล้วก็ในเรื่องของวันจันทร์เพ็ญเนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยในในคืนวันเพ็ญเนี่ยถ้าเป็นลูกศิษย์ในสายของหลวงปู่สมานเนี่ยจะรู้กันดีเพราะว่าในองค์หลวงปู่เองเนี่ยเคยบอกไว้ว่าคืนวันลอยกระทงเนี่ยเป็นคืนที่พระจันทร์เนี่ยมีฤทธิ์มากที่สุดมีพลังมากที่สุดแล้วคนโบราณเนี่ยจะนิยมขอเงินขอทองกันในในคืนวันเพ็ญ
ที่ตรงนี้ก็คือมันมีภูเขามีลำธารก็คือดินน้ำเนี่ยเราก็ใช้ไฟช่วยเลยก็ได้โอกาสตั้งธาตุ
อัน ผมก็ไม่เคยเห็นนะพิธีกรรมแบบนี้
ใช่ใช่ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ทำ
ก็ ใช้ฤกษ์นี้วันนี้เวลานี้
ใช่
มาประกอบพิธี แต่แต่จริงๆแล้วคือเหรียญรุ่นนี้เสกมาตั้งแต่รุ่นเรือร่วง
เสกที่วัดประดู่
วัดประดู่สิบสองเกจิ
ใช่สิบสองเกจิ
ซึ่งก็เก็บวาระมาตลอดตลอด
ก็ ใช่แล้วเหรียญก็ได้ทิ้งไว้ให้หลวงปู่ได้ปลุกเสกตลอด แล้ววันนี้เป็นคือวันวาระสุดท้ายได้นำเหรียญลูกนี้นะออกให้กับผู้บูชาก็เลยถือว่าเป็นวาระดีแล้ว
ตอนเย็นก็มีพิธีกรรมการเปิดป่าที่เป็นประเพณีของเอ่อชาวบ้านของชาติพันธุ์ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางของ
เอ่อขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเพื่อเป็นการประจุ
เจ้าป่าเจ้าเขาไป
เป็นการประจุธาตุดินน้ำลมไฟให้ตามแบบฉบับของการจัดสร้างวัตถุมงคล
ขันตุวัฏมิงไลขึ้นมาเกเตนะเตยสังกตาและบริเกเตนะขันตุสุขันตุ อิมัสมิงปุรพาเรมิงเวเวเวตัมเมตัม
โปรเจกต์หน้าเป็นโปรเจกต์หน้ารับรองว่ายิ่งใหญ่แน่เออแล้วก็
จะอ่า ก็คอยติดตามแล้วกัน
กดรอหน่อยรอหน่อย
รอนิดหน่อย
แต่ว่ารับประกันครับทำเต็มที่ครับ
ทำดีทำเต็มที่ครับ